แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว เอ ยู นะครับ ตัว เอ ยู ยังวิ่งอยู่ในกรอบ sideway ครับ เรายังเล่นอยู่ในเทคนิคของ sideway คือ buy low sell high sell ที่แนวต้าน buy ที่แนวรับอยู่นะครับ ตอนนี้ราคานะครับวิ่งกลับขึ้นมาที่โซนแนวต้าน swing high ส่วนแนวต้านที่เราสนใจนะครับ ก็จะเป็นโซนนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นเราจะรอนะครับ ให้สัญญาณตัวสกุลเงินของ เอ ยู เนี่ยวิ่งขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้าน และรอสัญญาณ พี เอ Sell ของแท่งเทียน Time Frame เอช หนึ่ง แท่งเทียน Time Frame เอช หนึ่ง นะครับ มีสัญญาณ พี เอ Sell นะครับ เรากดคำสั่ง Sell ลงมานะครับ แล้วมาเก็บ ที พี ที่โซนแนวรับราคา ศูนย์จุดหกหกหกห้าสอง นะครับ ส่วนการวางคำสั่งซื้อขายล่วงหน้านะครับ เราจะวางคำสั่งที่โซนนะครับ sell limit ที่โซนแนวรับราคา ศูนย์จุดหกเจ็ดสามหนึ่งสาม นะครับ Stop Loss นั้นเราจะอยู่ที่โซนแนวต้าน Swing High ที่ราคา ศูนย์จุดหกเจ็ดสี่เจ็ดสี่ ส่วน ที พี นั้นจะอยู่ที่โซนนะครับ แนวรับ Swing Low ที่ ศูนย์จุดหกหกหกห้าสอง ชุดนี้เป็นแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว เอ ยู นะครับ